อากาศตอนนี้มันเริ่มเป็นกลายเป็นแบบสุดขั้วฤดูหนาวก็หนาวจัดเฮอริเคนในอเมริกาเนี่ยก็เกิดเป็น สิบ สิบ ลูก บางแห่งในโลกเนี่ยอยู่ๆก็เกิดน้ำท่วมฉับพลัน ฝนตกหนักกรุงเทพเองเนี่ยฝนเดือนกันยายนมาปริมาณน้ำเนี่ยมากที่สุดในรอบ สามสิบ ปี ภาวะโลกร้อนเนี่ยก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของแต่ละประเทศเนี่ยไม่เท่าเทียมกัน อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกนะสูงขึ้นในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น หนึ่ง องศาเซลเซียส เปรียบเทียบกับก่อนอุตสาหกรรมเฉลี่ยสูงขึ้น สองถึงสาม องศาเซลเซียส มันก็ทำให้ สถานการณ์จริงๆอ่ะมันเลวร้ายกว่าเลวร้ายกว่าเดิม หลายๆประเทศตอนนี้อย่างยกตัวอย่างอย่างเกาหลี เจอน้ำท่วมฉับพลันที่ปากีสถานก็มีน้ำท่วมฉับพลัน จีนในช่วงหน้าหน้าแล้งเนี่ยแม่น้ำแยงซีเกียงเนี่ยแห้งมองเห็นพื้นท้องแม่น้ำเลย ภาวะโลกร้อนเนี่ยก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจ ประเทศที่รายได้ต่ำจะได้รับผลกระทบทางลบมากกว่าประเทศรายได้สูง เพราะว่าสามารถปรับตัวได้น้อยกว่า แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจก็ยังไม่พร้อม ภาวะโลกร้อนเนี่ยส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของแต่ละประเทศเนี่ยไม่เท่าเทียมกัน หรือแม้ว่าประเทศเดียวกันเนี่ยแต่อยู่คนละพื้นที่เนี่ยก็ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจไม่เท่ากันอ่าอย่างยกตัวอย่างอย่างในสหรัฐเนี่ย บางมลรัฐเนี่ยได้รับผลกระทบมากกว่ามลรัฐอื่นเพราะว่าเรื่องเฮอริเคนใช่ไหมครับ เรื่องเฮอริเคนยกตัวอย่างอย่างปี สองพันสาม เนี่ยเฮอริเคนคาทรีนาเข้ามาฮิตลุยเซียนา ทำให้น้ำท่วมใน น้ำท่วมในนิวออร์ลีนส์น้ำท่วมในลุยเซียนาคนก็ต้องอพยพ คืออพยพ คนเนี่ยอพยพทั้งเกือบทั้งทั้งรัฐเลย ย้ายมาอยู่เท็กซัสย้ายไปอยู่รัฐใกล้เคียง หรือว่าอย่างช่วงที่เขามีเฮอริเคนริต้าตอนนั้นผมอยู่อเมริกาด้วย ก็คนในฟลอริดาก็อพยพกันย้ายขึ้นเหนือ ย้ายไปอยู่นิวยอร์กย้ายไปอยู่ มลรัฐใกล้เคียง กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยก็โดนทิ้งร้าง คือในอเมริกาเนี่ยมันก็มีแบบเป็นพวก entertainment คอนเสิร์ตแข่งขันฟุตบอลก็ต้องยกเลิก คือที่เราเห็นเนี่ยอย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีเฮอริเคน ในปีปีที่ผ่านมาเฮอริเคนก็เพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ลูก ทั้งทั้งที่ บางปีนี่ถ้าเป็นถ้าเป็นเมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีก่อนนี่มีไม่เยอะคือสภาพภูมิอากาศแปรปรวนด้วย คือฤดูหนาวก็หนาวจัดในในปีที่ผ่านมาเห็นได้ชัดเลยยกตัวอย่างอย่างใน ในเท็กซัสเนี่ยคือไม่มีไฟฟ้าใช้ เพราะว่าอากาศหนาวเกิน เหมือนกับน้ำแข็งมันเกาะเครื่องปั่นไฟ ไม่มีแก๊สไม่มีไม่มีไฟฟ้าใช้ ปัญหามาจากโลกร้อน เพราะปกติในในเท็กซัสไม่เคยหนาวขนาดนี้ ของ ที ดี อาร์ ไอ ก็บอกมาว่าใน สิบ ปีจากนี้เนี่ยความสูงสุดความเสี่ยงสูงสุดในการดำรงชีวิตของเราเนี่ย มาเกิดเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ คาดว่า ปัญหาแรงงานเนี่ยก็จะมีปัญหาหนักเลยก็คือประมาณ หนึ่งจุดสอง พันล้านตำแหน่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานทั่วโลกเนี่ยจะประสบกับความเสี่ยง การโยกย้ายถิ่นฐานในยุโรปเนี่ยก็จะเป็นเป็น ในปีนี้เนี่ยเนื่องจากพลังงานเนี่ยอยู่ในราคาแพง ก็อาจจะโดนตัดแล้วโดนตัดแก๊สด้วย คนก็อาจจะย้ายถิ่นฐานย้ายมา สู่ ภูมิภูมิอากาศที่อบอุ่นกว่าในภาคการเกษตรของในเอเชียใต้เนี่ยก็จะเกิด ความร้อน ทำให้ ชั่วโมงการทำงานสูญเสียไป ความสูญเสียทางเศรษฐกิจประมาณ สองจุดสี่ พันล้าน แต่ โอกาสที่จะมาตอนนี้ก็คือเรื่อง สังคมของคาร์บอนต่ำ พลังงานลมแสงอาทิตย์ก็จะกลับมาใช้มากขึ้น แล้วก็การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน ของภาคเกษตรกรรม ลดเวลาการทำงานลง แล้วก็ ยกตัวอย่างอย่างงานในเหมืองถ่านหิน งานสกัด ของทรัพยากรธรรมชาติ อุตสาหกรรมที่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติเยอะเนี่ยตอนนี้ก็จะลดลงไป จะมีการปรับตัวทางด้าน ทางด้านเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็กลุ่มยานยนต์ไฟฟ้า ก็จะก็คือการเติบโตของยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็ตอนนี้ก็เป็นเทรนด์แล้วแน่นอนกระทบของกระทบต่อเศรษฐกิจของไทยอยู่แล้ว ก็คือเรื่องไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรกรรม น้ำท่วม ยกตัวอย่างปีปีที่น้ำท่วมหนักๆเนี่ยภาคเกษตรกรรมเสียหาย แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นก็เรื่องท่องเที่ยวด้วย เรื่องท่องเที่ยวเนี่ยก็คงไม่มีใครอยากมาตอนหน้าฝนตอนช่วง ฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วม ก็คือมันต้องอยู่ที่การบริหารจัดการน้ำ ไม่ว่าจะ ทางด้านการเกษตรกรรม อุตสาหกรรม หรือว่าการท่องเที่ยวเนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวข้องกับทางน้ำหมดเลยวิถีชีวิตบ้านเราก็เกี่ยวข้องกับทางน้ำเมืองหลวงเมืองที่เศรษฐกิจสำคัญ เรามักจะไม่ปล่อยให้มันท่วมมันก็กลายเป็นภาคการผลิตหนึ่งก็ต้องมารับแทนอย่าง ทุ่งนาใช่ไหมก็ต้องรับน้ำตอนนี้คือแค่น้ำฝนนะไม่ใช่น้ำเหนือจริงๆต้องต้องเร่งระบายน้ำตอนนี้คือน้ำเหนือก็ยังไม่มาคือน้ำเหนือจะมาช่วงตุลาบททดสอบแล้วว่าการถ้าถ้าปริมาณน้ำมีเยอะเนี่ย ก็ระบายไม่ทันต้องถามคนที่เขาไลฟ์สด วันนี้เห็นคนที่เขาเอามาแชร์โพสต์ถนนหลายๆจุดในกรุงเทพมหานครจริงๆต่ำกว่าระดับน้ำทะเลอีกนะยกตัวอย่างถนนศรีนครินทร์ถนนสุขุมวิทบางช่วงถนนรามคำแหงต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเป็นลักษณะเป็นแอ่งกระทะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าระบายไม่ได้ก็ต้องท่วมไทยเราก็ต้องปรับตัวต้องอยู่กับน้ำแต่ก่อนวิถีชุมชนเนี่ยคืออยู่อยู่อยู่ริมคลองอยู่แล้วเรือนไทยบ้านคนไทยสมัยก่อนเนี่ยยกสูงสะเทินน้ำสะเทินบกคมนาคมด้วยคลองเคยเห็น คลิปเก่าที่น้ำท่วมกรุงเทพปี สองสี่แปดห้า เนี่ยถนนราชดำเนินเนี่ยคนเอามาเรือมาพาย ในราชดำเนินใน รัฐสภาตอนนั้นด้วยต้องฝึกเด็กให้ให้ว่ายน้ำเป็นเพราะว่าตามสถิติเนี่ยเด็กจมน้ำตายเยอะมากในเมืองไทยก็คือเราก็ต้องอยู่กับน้ำในอนาคตเนี่ยจะต้องมีการต้องต้องมีการเทรน เพื่อประสบภัยพิบัติยกเว้นยกยกตัวอย่างอย่างน้ำท่วมฉับพลัน น้ำท่วมใน ที่จอดรถใต้ดินอะไรอย่างนี้ หรือว่าการเตรียมตัวรับอย่างยกตัวอย่างอย่างสึนามิเราก็ต้องมีการฝึกฝนการแก้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าตอนนี้คือต้องต้องสนใจต้องมีข้อมูลว่าวันนี้ฝนจะตกหนักเท่าไหร่เขตไหนฝนตกเห็นมีการเปรียบเทียบเพจของผู้ว่าคนเก่าคนใหม่ว่า ควรจะให้แบบเป็น informative มากกว่าคนจะได้เดินทางจะได้เตรียมตัวไว้ช่องทางไหนควรเลี่ยงเดี๋ยวจะมีน้ำท่วมขังหรือว่าไงไม่ใช่แค่ออกมาไลฟ์สดไลฟ์ด้วยการว่ายน้ำมันก็คือการบริหารจัดการ